ดีนะคะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ ตัวนี้เป็น mix shirt นะคะ รหัส FJ-6 นะคะ mix shirt มีเชิ้ต cotton นะคะ เชิ้ตลูกฟูกเนาะแล้วก็ผ้าสำลี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น cotton นะคะ แล้วก็ Uniqlo เยอะมากๆเลยนะคะ กระสอบญี่ปุ่นค่ะคุณพี่ขา หนึ่งร้อย กิโลนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม นะ Chaps นะคะ สามารถแคปหน้าจอคลิปนี้แล้วแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่นค่ะ นำเข้ามาเองขายเองนะคะ ไม่ผ่านคนกลางราคาถูกแน่นอนค่ะพี่นะคะ Uniqlo จำนวนกี่ตัวเดี๋ยวน้องนับให้นะคะ พี่ขาว่าได้ประมาณกี่ตัวนะ พี่ๆท่านใดอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบลูกนี้นะคะ ตอนที่ปูตัดรีวิวตั้งแต่ตัดกระสอบ เอ่อ ให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายพี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะคะ หนูแปะลิงก์ไลฟ์สดไว้ให้ด้านล่าง ราคาถูกค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบเนี่ยตัวแค่หลักสิบบาทนะคะ ราคาถูกมาก ซึ่งเราสามารถขายแบบ อ่า คนทำงานทั่วไปได้นะคะ คัดหัวได้ เพราะว่ามันได้ยี่ห้อเยอะนะคะ แล้วงานก็ถือว่าสภาพดีค่ะ ดูไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆพี่ มี work paint ปนนะ แล้วมีพวก อ่า ลายสก๊อตนะคะ จำนวนเยอะค่ะ จำนวนเยอะนะคะ สองกองนี้เลยเยอะมากๆเลยนะคะ Uniqlo ผ้าคอตตอนออกเยอะค่ะพี่ นะ ตัวนี้จะใส่สบายค่ะ เพราะว่าได้ผ้าคอตตอนเยอะ คือพวกสำลีอะไรเงี้ยมันมีน้อยมาก พี่มีไม่กี่ตัว ส่วนใหญ่แล้วจะออกคอตตอนเยอะมาก แขนสั้นแขนยาวผสมกันนะคะ ยี่ห้อออกดีค่ะ Uniqlo Zara เอช แอนด์ เอ็ม Gap Lacoste Tommy Chaps นะคะ แล้วก็ได้ยี่ห้อญี่ปุ่นนะคะ ก็เยอะเหมือนกัน ขายได้หลายสไตล์ค่ะ หลากหลาย หลายแนวนะ ให้ดูกันตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายในกระสอบค่ะพี่ งามๆนะคะ มิกกี้เมาส์
ครับครับ อ่าเบอร์หนึ่งแบ็คใช่ไหม อ่าเบอร์หนึ่งแบ็คใช่ไหมพี่ โอ้ ครับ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 เดี๋ยว ครับครับพี่ส่งสลิปเข้ามาในช่องทางที่ว่าอ่าพี่สั่งของอะนะ เดี๋ยวแอดมินก็เข้าไปรับยอด โอเคโอเคทางไลน์ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีกำลังรีวิว กำลังลูกค้ากันอยู่ ไม่เกินยี่สิบนาทีเดี๋ยวผมตอบกลับไปให้ ครับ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  อันนี้มือถือ
เยอะมากนะ Ralph and Lauren Polo ก็มีนะคะพี่ Old Navy Gap แบรนด์เยอะค่ะ แบรนด์เยอะ จำนวนก็เยอะเช่นกัน <laughs> ขายกันมันอะ
ได้สองร้านเลยอ่ะ
<laughs> จริง
ไม่ใช่ร้านเดียว
<laughs> คือจัดทีนึงแบบว่าเต็มร้านอะ กระสอบแบบ เออ ราคาถูก แต่ดูงานดิ สวยวะ ตัวนี้จะเป็นกระสอบญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นก็จะได้เรื่องไซส์พี่จ๋า จะเป็นไซส์ของเอเชียบ้านเรานะคะ และที่สำคัญคือความสะอาดค่ะ เอาเครมมากเลยค่ะคุณพี่
โชว์เยอะ
อืม Uniqlo เยอะ
มันม่วง
อ่ะ อีกหนึ่งกล่องค่ะ นี่คือกระสอบเดียวกันนะ <laughs> กระสอบเดียวกันนะคะ แต่จำนวนมันเยอะจริงๆพี่ เยอะจริงอะไรจริงนะ Uniqlo เนี่ยโห เพียบ หนัดเหนียงจริง Ralph and Lauren นะ โปโล เยอะได้อีกอะ ดูภาพไปเรื่อยๆค่ะ ว่างานในกระสอบที่เราเปิดเป็นยังไงนะคะ ลูกอื่นก็ไม่แตกต่างกันพี่ กระสอบญี่ปุ่นมาตรฐานเดียวกัน Ralph and Lauren นะคะ โปโลอีกแล้ว Uniqlo นะคะ ยู เจ ลายสวยนะ Uniqlo งามงาม คืองานตำหนิมันน้อยอ่ะ พี่เอาไปอ่ะ พี่ก็ขายได้ทุกตัว เพราะต้นทุนในต้นทุนในกระสอบอ่ะเฉลี่ยมันราคามันถูก พี่ก็ขายได้ทุกตัวนะคะ สวยงามกระสอบเดียว จัดเต็มแม็กเลย อย่างเยอะ อ๋อ มีเสื้อ Work Paint ด้วยนะ เยอะจริงๆ Crocodile
เยอะมาก
อืม เยอะจริงๆ มันดูว่าสองกองเมื่อกี้มันดูนิดเดียวนะ แต่แบบพอไอ้นี่เขาเราบอกโหอย่างเยอะอะ
ไม่มีที่จะโยนไปแล้วอ่ะ
<laughs> เต็มเหนียว
แก๊ปก็เยอะนะ
อืม แก๊ปก็ได้หลายตัว โอเนวี่ก็หลายตัวเหมือนกัน ต้อง ต้องกดลิงก์ไลฟ์สด พี่ถึงจะเห็นว่า เอ้ย
ยูนิโคล
โอเค นี่เลยพี่จ๋ารหัสนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ